สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Gamesixtv อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมา แนะนำแผนที่ฟาร์มเล็กๆนะครับสำหรับใครที่อยากเปิดบอททั้งคืนทั้งวัน ในอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ประมาณนี้พลังแค่นี้นะพลัง 26,000 นะครับพลัง 26,000 นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงว่าเยอะมากนะก็เติมระดับหนึ่งแล้วกัน <coughs> ก็จะมีแผนที่ที่ผมแนะนำนะครับเฉพาะกลางคืนที่ฟาร์มแล้วก็เก็บ codex พวกอันนี้ด้วยครับ เก็บ codex สมุดแล้วก็เก็บ codex ของสัตว์แล้วกัน summon นะฮะอ่ะฮะ <coughs> ผมแนะนำเป็นพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างฟาร์มได้ดีนะครับแล้วก็ EXP ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้ก็ขายของได้นะครับแต่ในเวลาที่ผมอัพคลิปอยู่นะครับก็มันมาหลายวันแล้วแหละจริงๆก็จะมาทำคลิปตั้งหลายวันแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะครับเอาเป็นว่า พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ EXP ดีด้วยเงินก็ดีของสามารถยัดสมุดได้ และของก็ขายได้ครับบางชิ้นก็ราคาแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ แต่คลิปนี้เราจะอัดกันไม่นานนะครับเพราะว่าเราจะเน้นคลิปเร็วแล้วก็รวดเร็วในเรื่อง ที่เราจะให้ดูนะครับประมาณนี้ พื้นที่ที่ฟาร์มเอาไว้ตอนนอนนะครับแล้วก็ไม่เสีย เลือดสักนิดเลยนะครับสามารถปล่อยบอทได้ทั้งคืนทั้งวันเลยก็ว่าได้ <laughs> อ่ะแป๊บนึงนะครับ พื้นที่ตรงนี้ดูนะครับมาดูกันตรงนี้ดีกว่าเห็นไหมฮะ มันมีบอสด้วยนะเนี่ยดูครับ มันจะมีทั้งหมด3มุมนะครับเราจะไปฟาร์มมุมไหนก็ได้นะครับ เราลองไปมุมข้างบนดูแล้วกัน ตั้งแต่ หน้านี้เลยนะครับผมตั้งแต่หน้าเมืองเลยครับหน้าเนี่ยหน้าดันเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยฟาร์มหา codex สมุด ของพวก summon ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยัดสมุดด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ มีคน AFK ปล่อยบอทกันตรงนี้ ค่อนข้างเยอะผมก็คนหนึ่งฮะที่ปล่อยบอทได้นะครับในเลเวลประมาณนี้ครับมอนจะประมาณเลเวล30บวกนะครับไม่ถึงเลเวล40นะครับ ใน เขาเรียกว่าในโซนบนแล้วกันในโซนบนที่สามารถฟาร์มได้หมดเลยเฉพาะคนที่มีของฟ้าทั้งตัวเงี้ยก็ฟาร์มได้หมดนะครับไม่ต้องมีตัวม่วงก็ได้นะทุกคนเอาแค่ ของไม่เยอะนะครับ แล้วก็มาโซนนี้ครับโซนนี้ก็ฟาร์มได้เหมือนกัน คนที่ต้องการ AFK ฟาร์มแบบว่าไม่มีอันนี้แล้วไม่มีโหมดออฟไลน์แล้วเราก็มา AFK ฟาร์มได้แล้วของค่อนข้างดีด้วยนะครับเอาไปย่อยได้ด้วยนะ สามารถฟาร์มของย่อยได้ด้วยนะเกมนี้ค่อนข้างที่จะให้ของย่อยได้เยอะนะครับผมประมาณนี้เลยเลเวล monster ก็อยู่ที่30บวกนะครับ คลิปนี้ผมไม่ขอพูดอะไรมากมายมากกว่านี้นะครับก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนมาฟาร์มกันได้นี่ครับเลเวลมอนตรงนี้นะครับไม่เยอะนะครับสามารถฟาร์มได้หมดเลย32ถึง55นะครับก็ชั้นแรกฟาร์มได้เลยครับชิวๆเลย ก็คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับ ถ้าใครชอบชื่นชอบหรือว่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีทริคดีๆจะมาบอกกันเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบายครับ